สี่ล้านเก้าแสนแต่ว่าตอนที่เข้ามาเทอมหนึ่งอ่ะจะมีค่าแบบ
แรกเข้าเนาะ
ใช่ feel นั้นก็ประมาณห้าหมื่นหกหมื่น
อืม มาเรียนตั้งแต่ปอตรีอะดีกว่า
ก็อาจจะ
อืมใช่คือพี่เลือกได้พี่ก็อยากเรียนปอตรีแต่ว่ามันเลือกไม่ได้แล้ว
ที่นี่ใช่ไหม
มันเลือกไม่ได้แล้ว
คนที่แบบว่าอยากยื่นเข้ามาอาจจะเป็นคนที่แบบอยากเรียน Media Entertainment ก็คือคนเรียน
อืม
track อะไรเงี้ยก็ต้องยื่นคะแนนภาษาเกาหลีมาแล้วพอแบบติดมาแล้วอ่ะเขาจะมี
อืม
test
อืม
อืมว่าแบบภาษาเกาหลีคุณเป็นยังไงอย่างเงี้ยก็จะมีคือเราอ่ะไม่แน่ใจเพราะเราไม่ได้เป็นคนสอบเองแต่ว่าเหมือนเพื่อนมาเล่าให้ฟังว่าก็มีต้องอ่านแล้วก็ฟัง
อืม อืม อืม
ใช่เป็น feel นั้น
แต่ของหนูอะคือไม่มีเลย
ใช่ไม่ต้องทำใช่
อืมไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือถ้าถ้าถ้าจะเรียนคณะเดียวกันกับน้องก็คือ
อืม
ยื่นเอกสารผ่านแล้วคือผ่านเออก็คือทำเรื่องมาเรียนได้เลยแต่ว่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าเป็นแบบของเพื่อนน้องที่เรียนเป็นเกาหลีล้วนก็คือคือผ่านนะผ่านอยู่แล้วยื่นเอกสารมาผ่านอยู่แล้วแต่ว่าสัมภาษณ์เป็นวิธีเพื่อเช็คเฉยๆใครอะไรยัง่ไงอะไรอย่างเงี้ยว่าของปอโทก็น่าจะคล้ายๆกันคืออันเนี้ยคือเพื่อนคนอื่นเพื่อนต่างชาติคนอื่นอ่ะ
ใช่ ใช ใช่ใช่ใช่
ก็จะมาโดยที่ไม่ได้มาทุนคือนักเรียนทุน จี เค เอส แบบเราอ่ะจะมีแค่สองคนตอนเนี้ยในในสาขาอะส่วนคนอื่นอ่ะก็จะสมัครมาเองแบบเนี้ยแหละส่งเอกสารตามไม่นี่ปกติเสร็จแล้วก็จะมีสอบ
อ
สอบเสร็จแล้วก็จะมีสัมภาษณ์เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับเนี่ยความที่มันมาด้วยวิธีอื่นมันไม่ได้มาด้วยกระบวนการของมหาลัยแต่มันมาด้วยกระบวนการข้างนอกก็คือกระบวนการของรัฐบาลแล้วเขาค่อยส่งเข้ามาให้ในมหาลัยอะไรเงี้ย
ืม อืมอืมอืม อืมอืมรัฐบาล อืม อืม
ซึ่งการสัมภาษณ์การแบบว่าส่งเอกสารมีผลทุกขั้นตอนอะไรเงี้ยซึ่งสัมภาษณ์เนี่ยมีสิทธิ์ตก
อ
อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเอือนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต่างกันในช่วงตรงเนี้ยอยู่ที่ว่าเราอะเข้ามาด้วยกระบวนการไหนซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องมาด้วยทุนรัฐบาลเกาหลีเท่านั้นอะไรเงี้ยคือมันจะมีทุนมหาลัยทุนมหาลัยเยอะมากแต่อันเนี้ยต้องรู้จักหานิดนึงคือหมายถึงว่าต้องต้องใช้เวลาในการ
ม
search หานิดนึงคือมีเพื่อนคนญี่ปุ่นในสาขาเหมือนกันเขาได้ทุนของมหาลัยเป็นทุนที่ได้ลดค่าเทอมแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เยอะมากได้ยินเพื่อนบอกว่าค่าเทอมอ่ะห้าล้านวอนลดไปจ่ายแค่ล้านเดียวตอนที่สมัครอ่ะมันมันมันยื่นทุนนี้ไปพร้อมกัน
อา
พอยื่นไป่พร้อมกันทีเนี้ยเหมือนมันเป็นคะแนนคนที่ได้ TOPIK ระดับสูง
อ่าอ่าอ่าเคยได้ยินเคยได้ยินปอปอตีก็มีปอตีก็มี
อืมอืมอืมใช่ ใช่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 อันเนี้ยคือคือมันจะเป็นทุนของมหาลัยไปเลยซึ่งเพื่อนพี่คนเนี้ยเขาได้
ได้ทุกปีปะ
ใช่ถ้าถ้าเกรดยังอยู่ในจุดที่กำหนด
อ๋อ
ก็จะได้ทุกปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะได้แค่ค่าเทอมไง
อืมอืมอืมปอตีก็มีปอตีก็มี
เออใช่ มันจะได้แค่ค่าเทอมนอกเหนือจากนั้นเราก็รับผิดชอบเองอันเนี้ยเพราะนั้นอ่ะอ่าก็ดูในส่วนที่ไหวเราไหวตรงไหนแล้วเราเข้าเงื่อนไขทุนอะไรตรงไหนอันเนี้ยอันนี้ต้องใช้เวลาในการศึกษา
แบบวิธีง่ายๆเลยนะทุกคนแบบว่าถ้าแบบ
อืม
ไม่อยากกดเข้าไปทำความเข้าใจเองอะไรเงี้ยเว็บเด็กดีคือตอนนั้นนี่ก็ใช้เว็บเด็กดีแบบว่าสรุป
อืม อื ม
guideline แต่ละปีแต่ละปีมาให้
อืมเนี่ยก็คือหนูเรียนมาอ่าจะปีหนึ่งแล้วเนาะเพราะว่าเทอมที่สองกำลังจะจบนะคะเป็นไงบ้างอะแบบว่าการแบบการเรียนเอาภาพรวมอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ จริงๆรู้สึกสนุกกว่าที่คิดด้วยเพราะว่าตอนแรกอะเข้ามากลัวว่าแบบจะมีแค่เพื่อนต่างชาติเพราะว่าความคิดเราอะคิดว่าแบบเออคนเกาหลีเขาก็คงคบแต่คนเกาหลีด้วยกันเองอะไรเงี้ยแต่ไม่เลยทุกคนจริงๆคือนี่มีเกาหลีเพื่อนเกาหลีเยอะมาก
อืม อืม อื
<laughs> ขอพูดหน่อย
เยอะกว่าเรานะทุกคน เพราะว่าคือหนูเรียนกับเกาหลีหัวอินเตอร์ด้วย
<laughs> ใช่ เป็น feel นั้นเนี่ยคิดแบบนั้นเลย
เขาเลยเข้าเข้ากับต่างชาติได้ได้ดี
ใช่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 
อย่างที่บอกสังคมปอโทมันมันไม่ใช่เวลามานั่ง make friend แล้วอะไรเงี้ยมันเขาเขาไม่เข้าหาแล้วอ่ะอืมต่อให้เราเข้าหามันไม่ใช่การเข้าหาเฮ้ยไปไหนไปกินอะไรกันพี่แทบไม่ได้กินข้าวกับคนในคลาสเรียนเลยอะนอกจากกินข้าวกับเพื่อนต่างชาติด้วยกันซึ่งเพื่อนต่างชาติด้วยกันก็ไม่ได้ไปเที่ยวนอกรอบด้วยกัน
อ๋อ อืมก็คือจบแค่นั้น
คือ กินข้าวหลังเลิกเรียนเท่านั้นมากสุดคือเท่านั้นเลย
อืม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 
ส่วนกับคนเกาหลีจะได้กินข้าวด้วยกันหรือเจอกันนอกรอบนอกจากห้องเรียนก็คือกินเลี้ยงเออของพี่คือคืออันเนี้ยถึงถึงจะแบบเอ้ยคิดว่าแบบเฮ้ยเรียนปอโทมันจะเครียดอย่างเดียวหรือเปล่าจริงๆมันก็คือถ้าเราใช้ชีวิตให้ตัวเองไม่เครียดมันก็ไม่เครียดหรอกอืมแต่ว่ามันจะอาจจะไม่ได้สังสรรค์หรือสนุกเท่าปอตรีขนาดนั้นเพราะว่าคือปอตรีมันเหมือนเป็นช่วงใช้ชีวิตด้วย
ใช่ใช่ อืม
คือมันไม่ได้เรียนอย่างเดียวคือเรียนไปด้วยเล่นไปด้วยได้ทีเนี้ยเหมือนกับว่าพอแบบมันหาเพื่อนไม่ค่อยได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็เหมือนชีวิตมันจะอยู่แต่กับการเรียนอะอยู่กับวิจัยอะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะ อีกสิบเปอร์เซ็นต์ถ้า balance ชีวิตไม่ดีอะจบแต่ว่าจริงๆอะมันสามารถปรับ mindset แล้วก็จัดการชีวิตตัวเองได้อะไรเงี้ยคือถ้าในห้องไม่มีเพื่อนเราสามารถเอาตัวเองอะไปหาทำกิจกรรมข้างนอกหรือไปทำอะไรอย่างอื่นได้นะถ้าเกิดว่าเราเราโอเคจริงๆอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือส่วนตัวมันไม่มีเวลาถ้ามีเวลาปุ๊บอยากนอนไม่ได้อยากไม่ได้อยากไป make friend หรือว่าไม่ได้อยากแบบไปข้างนอกไปเจอเพื่อนอะไรเงี้ยเออมันก็เลยแบบรู้สึกว่าสังคมปอโทมันจะไม่ได้สนุกขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่
อืม <chuckles> เออเออ
แล้วแต่คนสามารถใช้ชีวิตให้สนุกได้คิดว่าปอตรีสนุกกว่าว่าปอตรีสนุกกว่าเยอะอืมแต่ว่าคิดว่าช่วงสอบช่วงอะไรเงี้ยก็น่าจะเครียดอยู่เหมือนกันเพราะว่าเด็กเด็กเกาหลีเขาเรียนหนักมาก
อืมอืมอืม ใช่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  ใช่คืออ๋อคือประเด็นอะความความเครียดอะมันเกิดมาจากที่คือบางวิชาตัดภาษาไทยคือตัดเออิงกลุ่มอะไรเงี้ย
อืมอืม
ในห้องมีประมาณสามสิบคนคนเก่งแบบเก่งมากๆคือแบบสมมุติว่าสอบข้อเขียนปุ๊บมันเขียนเต็มหน้าอย่างเงี้ยอย่างนั้นอะเขาก็ deserve กับการที่ได้ยี่สิบเต็มถูกไหมแล้วเราอะไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าเขียนเยอะเท่าเขา
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
เพราะฉะนั้น A เราก็จะไม่ได้แน่นอนเพราะว่ามีคนที่ deserve แล้วตัวเองตอนสอบ
อืม
midterm final อะไรเงี้ยไม่ได้เป็นคนที่แบบทำเซอะ
อืมอืม <laughs> เหมือนกันทำไม่ได้
ไม่ได้ถึงขนาดนั้นอะ <laughs> เออก็คือเหมือนแบบ
พี่ทำไม่ได้
แค่อ่านแค่แค่ตัวเองเข้าใจแล้วแต่อาจจะไม่ได้แบบหนักขนาดนั้นแต่คนที่หนักขนาดนั้นมันก็มีแต่
อืม มีเหรอคนเกาหลีเหรอ
มี ปอตรีเพื่อนแบบมออื่นอะไรเงี้ยเขาพัมเซกันตอนสอบมหกก็ไม่อ่านหนังสือด้วยซ้ำ
จริงเหรอ พี่ก็เหมือนกันพี่เป็นคนอ่านหนังสือไม่ได้หมายถึงว่าไม่สามารถอ่านหนังสือนานๆได้พี่เลยมองเอออะอันเนี้ยเป็นอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าฉันน่ะไม่เหมาะกับการเรียนปอโท
เออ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 ใช่ใช่ใช่ อ
เพืราะปอโทมันจำเป็นต้องอ่านมันต้องอ่านเท่านั้นมันไม่มีใครมาบอกแต่ว่าพี่อ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบเรียนกับเรียนเองด้วยการอ่านหนังสือเพราะพี่สมาธิสั้นพี่โฟกัสไม่ได้
ม อ่า เหมือนกันเป็นเหมือนกัน
เออพี่โฟกัสไม่ได้แต่ถ้าเรียนเป็นวิวิดีโอแล้วมีคนมายืนสอนด้วยด้วยเสียงตรงนี้เลยอะเข้าใจ เป็นคนที่จะเข้าใจผ่านเสียงหรือให้คนมายืนสอนอันเนี้ยจะเข้าใจพี่ถึงแบบแทบไม่อ่านหนังสือเลยคือจะเอาตัวเองอะไปอยู่ในจุดที่ได้ยินเท่านั้นอะ
อืม อื มอืมอืม อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอปอโทอะมันไม่มีคนมาสอนเราแล้วอะเขาคือให้เราไปเรียนรู้เองอะและเอามาบอกเขาอะ
อืม
พี่ทรมานมากเพราะว่ามันต้องอ่านอย่างเดียวพี่อยู่กับวิจัยทุกวันอ่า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 นปกติมันจะเป็น
จริงจริง
feel นี้คืออาจารย์มาสอนเพราะเราคือคนที่ยังไม่มีความรู้เขาจะมาเติมให้เราแต่
ใช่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  วิชาที่แบบเรียนปอตรีมายังไม่มีวิชาไหนที่แบบอาจารย์ปล่อยให้เราไปเรียนรู้เองเลย
อืมแต่ปอโทมันจะไม่ใช่ไงปอโทคือแกรู้มาแล้ว
อืม
แกแหละไปเติมเอาเองแล้วเอามาคุยให้ฉันฟังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่า
อืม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  แล้วถ้าผิดเขาติมาปะ
มันจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าผิด
อื
เออมันจะมีแค่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย
ม
มันจะมีแค่แบบว่าเอ๊ะ เออเอาแล้วอย่างนี้แล้วมันยังไงอะไรอย่างนี้ยังไงมันจะไม่มีใครมาบอกว่าสิ่งนี้ผิดหรือสิ่งนี้ถูกแต่ว่าเอ๊ะฉันว่ามันมองแบบนี้ได้เอ๊ะฉันว่ามันก็เลยเป็นแบบอย่างนั้นซึ่งนี้ก็รู้สึกว่าถ้าไม่ได้ชอบเครียดมากอะไรเงี้ยคิดว่ามาเรียนตั้งแต่ปอตรีอะดีกว่าคือถ้าตอนนี้รู้แล้วว่าเป้าหมายคืออยากอยู่เกาหลีอะแล้วสามารถมาได้ตั้งแต่ปอตรีมาเหอะแล้วไม่ต้องมาเสียเวลาเรียนปอโทอีกเพราะว่าถ้าไม่ได้อยากเรียนปอโทจริงๆใจมันไม่รักหรือมันไม่ได้จริงๆอะ ทรมานมากตอนนี้ทรมานมากเพราะไม่ได้อยากเรียนรู้สึกว่าการเรียนปอโทมันไม่ไม่เข้ากับตัวตนนี่เลยอะคือแบบว่าไม่ชอบอ่านหนังสือแล้วหนึ่งไม่ชอบศึกษาเองอะแล้วก็แบบ
อืม
เป็นคนไม่ขี้สงสัยไม่ตั้งคำถามอาจารย์เขาชอบบอกว่าไม่เห็นได้ไอเดียใหม่เลยทำไมปัญหาคืออะไรคำถามคืออะไรสงสัยอะไรอยากคุยเกี่ยวกับเรื่องไหนอยากจะพูด
อื ม โอ้
หนูไม่มีอะไรสงสัยเลยสักอย่างไม่มีอะไรสงสัยไม่มีคำถามแต่โอเคมันมีนะคนที่เขาอยากเรียนจริงๆก็เลยมาเรียนเพราะฉะนั้นนะก็ถึงได้บอกว่าถ้า ไม่ได้เป็นคนใฝ่รู้ ขนาดนั้นแบบนี้ไม่ได้ใฝ่รู้ขนาดนั้นไม่ชอบอ่านหนังสือขนาดนั้นปอโทแบบไอ้นี่มากเลยอะใช่แต่ก็นั่นแหละคือแต่ละคนอะมันมีเหตุผลในการมาไม่เหมือนกันคือนี่ไม่ได้อยากเรียนขนาดนั้นก็จริงแต่การเรียนปอโทมาเป็นใบเบิกทางในอนาคตได้ก็ต้องยอมเรียนเรียนลำบากยากหน่อยก็ก็ทนเอาใช่มันก็ต้องทนเอาแต่ถ้าใครสามารถเลือกได้แล้วรู้ตัวตั้งแต่แรกแบบเนี้ยมาเลยตั้งแต่ตอนปอตรี
อาจจะหนัก อืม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  อืมอืม ทนทน
นี่ย้อนกลับไปได้นี่ก็อยากมาแต่แต่ต่อให้ย้อนกลับไปตอนนั้นก็คง ยังไม่กล้ามาอยู่ดี
อื
มันยังไกลตัวพี่อะตอนนั้นอะเรายังเด็กเนาะเรามาอยู่ต่างประเทศตั้งแต่เด็กแต่มันก็มีข้อดีไง
มใช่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  ใช่
ผมพี่พี่เพิ่งจะได้มาเรียนรู้เอาตอนแบบเรียนจบปตรีแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็จะช้าแต่ทีเนี้ยก็อย่างที่ว่าเงื่อนไขชีวิตไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่แต่ว่ารู้สึก เลยว่าแบบพอเรียนต่างประเทศอะแบบมุมมองแนวคิดความคิดเรากว้างขึ้นอะ
อืม
ใช่คือเพราะว่าเอาจริงๆอะเรียนซอกังคือนอกจากจะได้เพื่อนคนเกาหลีอะได้คนจีนได้แบบ
อืมอืม อืมอืมอืม
รัสเซีย
ใช่ใช่
อะไรเงี้ยคือเพราะว่าซอกังต่างชาติเยอะมากไม่ได้มีแค่เพื่อนเกาหลีแน่นอน
อืม ใช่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 สุดท้ายแล้วเป็นเรื่องที่หลายๆคนก็น่าจะอยากรู้แล้วก็สงสัยเนาะเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะของหนูค่าเทอมปอตรีเท่าไหร่อ่ะ
สี่ล้านเก้าแสนแต่ว่าตอนที่เข้ามาเทอมหนึ่งอะจะมีค่าแบบ
แรกเข้าเนาะ
ใช่ feel นั้นก็ประมาณห้าหมื่นหกหมื่น
อืม อืมพันกว่ากว่าสี่ล้านเก้าก็ตีไปห้าล้านห้าล้านมันอยู่ที่ประมาณแสนกว่ากว่าบาทแสนห้าประมาณนี้แสนสี่แสนห้าประมาณเนี้ยเทอมละเพราะนั้นปีหนึ่งก็จ่ายสองครั้งถูกปะ อื
ใช่
ม พอกันของปอโทคือค่าเรียนค่าเรียนภาษามันอยู่ที่เทอมละห้าหมื่น
อ๋อ
อันนี้มันก็ตีไปเลยอะเท่าหนึ่งอะอืม
ใช่ จำไม่เคยได้เลยเพราะว่าพ่อจ่ายตลอด
เออ แล้วมันไม่ใช่ว่ามีแค่ค่าเทอมแล้วมาได้ด้วย คือมันก็จะต้องเริ่มตั้งแต่จุดแรกอะเตรียมตัวเตรียมเอกสาร สมัครเรียนกว่าจะมาต่างๆต่างๆต่างๆจนมาถึงอันเนี้ยคือของหนูก็คือมีเตรียมเอกสารมีเตรียมอะไรพวกนี้ใช่ปะอ่ะแล้วก็ไปเสียพวกค่าเอกสารต่างๆอ่ะหลักหลักพันหลักพันทีนี้ตอนยื่นวีซ่ามี state ต้องใช้ statement ใช่ปะ
อ๋อ statement ย้อนหลังของคุณพ่อหกเดือนก็คือสี่แสน
เท่าไหร่ อ๋อใช้ยื่นสี่แสนเนาะ
ใช่
อ๋อน้องใช้สี่แสนน้องใช้สี่แสนนะคะทุกคนอืมคือคือของเรามาเด็กทุนอันเนี้ยรัฐบาลจัดการให้เราไม่ต้องใช้ statement แต่ว่าถ้าคนที่มาเองอ่ะมันจะต้องมีส่วนใน statement ด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะเรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ย
เป็นของพี่เมย์เองถูกปะไม่ใช่ของพ่อแม่
ไม่ใช้อะไรเลย
อ๋อ
ไม่ใช้ในส่วนของ statement เลยเพราะรัฐบาลเขียนให้แล้วว่าเป็นเด็กทุนอะไรเงี้ยแต่ถ้ามาเองอ่ะ
อ๋อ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 
ก็ต้องใช้ถ้าจะใช้ของพ่อแม่ก็ใช้อะไรเงี้ยก็
อืมอืมอืม
ยื่นเอกสารคือคือคือตอนที่พี่มาเรียนภาษาอันนั้นน่ะใช้ของพ่อแม่
อ่าในใน
อืมแต่ว่า
process ของวีซ่า
ใช่ใช่ใช่ยื่นยื่นยื่นของพ่อแล้วก็ใช้ยอดสามแสนโอ้ยแต่ก็มากกว่าตอนแรกนึกว่าหกแสนแต่ว่าเพราะว่าเหมือนในเว็บข้อมูลอะตอนนู้นอะมันบอกว่าหกแสนใช่แต่ว่าน้องใช้สี่แสนก็โอ้ก็ก็โอเคระหว่างทางอะมันก็จะมีจิปาถะมากมายค่าเตรียมเอกสารค่ารับรองเอกสารโอ้แล้วก็จะเป็นอ่ะค่าตั๋วมาถึงก็มีค่าที่พักมีจิปาถะอะไรค่าแรกเข้าใช่ไหมค่าแบบ
อืม หกแสน อืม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 
เอ่อไอ้นี่ของค่าสมัครเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยเล็กๆน้อย
อ๋อ ถ้าอยากเข้าชมรมทงอาดีอ่ะ
ๆอืม
ก็ต้องเสียตังค์
อืมอืมมันก็จะมีจิปาถะพวกนั้นอีกอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันก็อยู่ที่บุคคลด้วยอย่างค่าบ้านค่ากินค่าอยู่มันก็แล้วแต่คนนะ
แล้วแต่ option ว่าอยาก
ใช่มันแล้วแต่คนว่าใครจะใช้มากใช้น้อยหาได้มากหาหาราคาสูงหาราคาต่ำอะไรเงี้ยแต่ที่เหมือนกันแน่ๆค่าเทอมที่ทุกคนอยากรู้ก็คือนั่นแหละแสนกว่าบาทนะคะอ่ะถ้าวันเนี้ยคนที่แบบเรียนอยู่มปลายแล้วจะจบมหกเนี้ยหรือว่าแบบมีแผนรู้ตัวเองอะชัดเจนเลยว่าเป้าหมายฉันคือมาเกาหลีอะ
อืม จริงจริง <chuckles>
พุ่งมาเลย
อืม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 
ตรงเลยไม่ต้องไปอ้อมอย่างเงี้ยคือพี่อะไปอ้อมมาอ้อมมาก่อนสุดท้ายก็มา
<chuckles> อืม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 
ที่เดียวกันอะ พี่ก็เลยรู้สึกว่าวันเนี้ยถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นถ้าพี่เรียนปอตรีนะป่านเนี้ยพี่ไม่ต้องมานั่งทนเรียนปอโทที่ไม่ได้อยากเรียนขนาดนี้
อื
เออแล้วก็แบบเรียนคงเรียนจบไปแล้วแล้วทำงานที่เกาหลีไปแล้วอะไรเงี้ยอืมเพราะว่า
ม อื ม
ถ้าเราเรียนจบที่ไทยอะแล้วสุดท้ายถ้ายังอยากมาทำงานที่เกาหลีหรืออยู่ที่เกาหลีอะ การได้ใบปริญญาที่จบที่เกาหลีอะมันได้แต้มต่อมากกว่าคนที่จบที่ไทยเพราะถ้าจบที่ไทยแล้วหางานทำที่เกาหลีมันหายากกว่ามันมีเงื่อนไขเรื่องวีซ่าเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยอะก็เลยแบบอืมมาตั้งแต่ปอตรีน่าจะดีกว่าถ้าใจเรามันอยู่เกาหลีตั้งแต่แรกรู้รู้แต่แรกอยู่แล้วนะอะไรเงี้ยมาเหอะ สนุกกว่าด้วยอ่ะ สำหรับคลิปนี้น่าจะครบถ้วนแล้วแหละนะคะในสิ่งที่อยากจะพูดอยากบอกอะไรกับใครที่สนใจมาเรียนปอตรีที่เกาหลีอยู่ไหม
อืม
นิดนึง
ก็ มาก็มาอยู่คอมมูด้วยกัน
เออหาเพื่อนเนาะ
เออจะได้มีคนไทยในเกาหลีเยอะขึ้น
เออค่ะกับน้องจุ๊บจี๊บขอตัวลาไปก่อนมีโอกาสอีกก็จะเอาน้องมานั่งคุยอีกนะถ้าใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับการเรียนที่เกาหลีเนาะแบบการเรียนปอตรีที่เกาหลีนะคะถามเรามาไว้ได้เลยเดี๋ยวเราจะให้น้องมาช่วยตอบนะถ้ามีโอกาสหรือไม่ก็เดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลมาตอบให้นะคะเดี๋ยวทิ้ง ไอ จี น้องไว้ให้ด้วย <laughs> คือถ้าใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับปอตรีก็คือทักทักไปถามน้องได้นะเกี่ยวกับการเรียนอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าถามเราโดยตรงเราก็อาจจะไม่รู้นะคะเนาะโอเคค่ะถ้างั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อืม